เดี๋ยวเราจะให้ไปดูดินก่อน เดี๋ยวผมจะถ่ายดูดินก่อน
ดินเยอะไหม
โอ้ นี่ครับ ดูครับ จะออกได้ไหม เดี๋ยวจะให้ จะลงเหรอ เอาไม่ถือไปด้วยอ่ะ
อย่าเพิ่งมานะจอดอยู่ตรงนี้ก่อน จะขึ้นไปรอก่อน
ดูดู
เดี๋ยวเดินไปรอก่อนอย่าเพิ่ง เออเดินไปรอที่นู่นก่อนนะคะ ดูรอยเก่าอ่ะ อืม อยู่ในทุ่งนาด้วย อู้ เสียว ดูเสียงเด็กน้อยมันร้อง ว้า ติดแล้ว จม อ้าว ขับยังไงนี่ โว้
เจอดินเปียก
พออย่าฝืน <laughs> ดินเปียกนะคะฝนเพิ่งตก พอแล้ว พอก่อน
ดินมันลื่น
ยังไม่ออกถนนเลย ติดแล้ว ดูเด็ก <laughs> เด็กน้อยมาเต็มเลย <laughs> ไปยังไงล่ะทีนี้ แมคโครดันตูดเหรอ
จะเกี่ยวไม่แอบซ้ายแอบฝั่งนี้เกิน
เออ
มันก็เลยปี
ดินเปียกด้วยตรงนี้
จะต้องแอบไปทางนู้น
เทเลย <laughs>
เทเทแล้วก็ให้แม่ครูตักใส่คืน
ถ้าแมคโครดันตูดเนี่ยจะไหวไหม
น่าจะดันไม่ขึ้นหรอกนะ หนูว่าดันไม่ขึ้นหรอก
โอ้แมคโครเดินมาแล้วหนู
สงสารแม่ครูอ่ะ
ใช่ไหม แมคโคร
เออ
เดินมาเหรอ
นี่ก็เทออกก็เทออกเยอะนะ
ลองแมคโครดันดูก่อนถ้าไม่ขึ้นก็เทออก
เออ
มันฟรีมันฟรีมันลื่น
บฟรีดอกมันติดแล้วนี่
ก็ถ้า
มันมันโดนดินไอ้ดินหน้าหน้าดินมันเปียกไงเปียก มาดูไปโคเดินมาเลยวันนี้
มาแล้ว
ที่เราต้องเหยียบไปทางนั้นนิดหนึ่ง ก็ถ้าดันไม่ขึ้นก็เททิ้งแล้วให้แมคโครตักใส่คืนนะคะ
อืม ก็น่าจะทำอย่างนั้นแหละ
มีอยู่สองอย่างลองดัน
มันลื่น
กับ
นุ่นอันนี้ใช่รูปูไหม
เนี่ยมันหนักดินตรงเนี้ย
ยะ
รูปูเป็นแบบไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน แมคโครกำลังเดินมานะคะ โอ้ร้อนเขาห่มก่อน
ไม่ดินมันเปียกโคตรเลย
ฝนเพิ่งตกเนาะ ฝนตกเมื่อวาน
มาดูดินข้างหลังอ่ะ
หนักหลัง อาถือให้ก่อน
มันยุบ
เออ
วิ่งไปร่องนู้นดีกว่า
ร่องนู้นแหละร่องที่ช่างเอี่ยว ดูดินข้างหลังสิ
ไม่มันต้องมา
ถ้าเราไปร่องนู้นไม่ได้หกล้อไปไม่ได้ ดูครับ แมคโครเดินมาจากนู่นทีมงานนั้นก็ต้องรอ แต่ตัวเดินตัวอะไรดีไหม
ช่างเอียวเห็นไหม
ก็ดีอยู่นะปกติแต่ว่ากาดมันหายไปข้างหนึ่งมันก็เลยระวังโซ่หน่อย
เนี่ยสงสารทีมงานทีมงานต้องจอด สงสารแม่โคต้องเดิน
คันนี้ตัวเดินอีกข้างหนึ่งซ่อมแล้ว ตอนที่ผมกับตาดม ไปลากรถเกี่ยวเนาะจ๋าเนาะ มันมันมันเสียข้างหนึ่ง
อืม
เออแต่แกซ่อมแล้วแกเปลี่ยนชุดใหญ่เลยชุดนั้นอ่ะประมาณเกือบสี่หมื่นได้อ่ะ
อ๋อ
แกเดินลากไปลากรถเกี่ยวแล้ว แล้วทีนี้ตัวเดินตัวเดินรถเกี่ยวอ่ะเสีย
อืม
เออเสียข้างหนึ่งแล้วเอาไอ้เนี้ยไปลาก ไปลากแล้วตัวเดินไอ้ตัวเนี้ยเสีย
เออ
อืม พอดีเลยออกมาทำทางพอดีเลยเนาะ แต่งทางกลับ พอดีเลย ยุบแล้วมันลื่น ดินมันเปียกอะตรงนั้นอะ
โอ้ฝั่งเยอะเลยนะ
โอ้เที่ยวแรก เที่ยวแรกลองทางเที่ยวสอง เที่ยวสองไม่ได้พุ่ง
เดินตั้งไกล สงสารแมคโคร ดูสิเขา
โอ้แมคโครนี่สุดยอดเลยคันนี้
เสียเวลาเลยรถดำต้องจอดรอ
รถหกล้อต้องจอดรอ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะโดนดราม่าอีกนะครับ
โดนดราม่าบอกว่ามากวนเขานี่เห็นไหมทีมงานเขาต้องจอดแถมต้องให้แมคโครเดินมา
เอานี่เจ้าของนี่เจ้าของแมคโครเนี่ยเนี่ย เจ้าของแมคโครนี่สุดยอดเลยครับ
คือแบบ
อ่ะ
แทนที่แกจะตัดทางนู้นให้เสร็จก่อนเนาะเออ
เออไม่ตักทางนู้นให้เสร็จก่อนแล้วก็เดินมา
มาแล้วดูนะคะว่าจะขึ้นหรือเปล่า เสียปุ้ยหรือเปล่า ดันตูด ให้ขึ้นเด้อ เฮ้ย
แมคโครดับ
<laughs> แมคโครดับ
แมคโครดับ
<laughs> ไปทีละนิดนะ มันไปนิดเดียวเองอะ ดำเลย ยกเลย <laughs> ไม่ขึ้นหรอก ต้อง <laughs> ยกดำแมคโครตักใหม่ดีกว่า
ดำให้เป็นคนตัด
เสียเวลาเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ อ้าว รถดับ ดินเปียก ไม่ขึ้น ถอยออก เที่ยวสองไม่รอดเลย
กะว่าจะอัดทีเดียวไม่ต้องเข้ามาเที่ยวสามเลย
<laughs> กะว่าจะเอาทีเดียวไม่ต้องมาอีกรอบนะคะ เพราะว่ามันระยะทางก็ไกลอยู่เนาะ
เออมันไกล
มันไกลก็กะว่าจะเอาไปรอบเดียวให้จบ
เที่ยว
<laughs> แต่มาเจอดินเปียกก่อน จะถึงถนนแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวจะถึงถนนแล้ว
จะขึ้นได้หรือเปล่า ล้อหน้าขึ้นได้แล้วเหลือ ไปไปไป ไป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  ไป ขึ้นได้แล้ว ต้องตักดินใส่เครื่องอีก อันนี้ก็ขึ้นได้แล้วนะคะ ใส่เยอะ กะว่าจะไม่ได้เอามาเอาอีกรอบอะค่ะ ไม่ใช่จะได้ขับเข้าไปเอาของใหม่เหรอ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย